สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นแนวทางนิเคอิเช้าบวกเช้าบ่ายบวก VIP เช้าบ่ายนะคะ นิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือ0กับ8ตัวรองก็คือ9กับ6นะคะ0ก็รูด0เนาะ8ก็ รูด8 9 9 0 9 1 9 2 9 3 9 6 9 8 6 0 6 2 6 3 6 4 6 5 6 6 6 7 6 8 6 8 8 8 7 8 7 8 7 5 6 7เลขมันขึ้นสูงลิบยอดมะพร้าวเลย อันนี้ยอดตาลเลย101 012 033 926เพราะเลขนี้มันมาตอง9เนาะมันจะมาลักษณะอย่างนี้ คือ มันจะต้องเป็น787 878นี่แหละเลขมันต้องมาตัวนี้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ VIP เช้า เพราะว่า VIP กับธรรมดาเนี่ยเลขมันจะเข้ากันเนอะบางทีมัน VIP ก็ไปออกธรรมดา ธรรมดาก็มาออก VIP ตัวเด่นก็คือ5กับ6นะคะ50 51 52 54 53 54 56 57 59 60 61 62 63 64 67 69 0ก็0 0 0 1 0 3 0 6 0 7 0 9 30 31 33 35 36 37 39เราเน้นเฉพาะตัวเด่นมันเด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ถ้าไม่ชอบแนวทางก็ให้รูด085นะ ให้เข้า3เด้ง4เด้งเหมือนเมื่อวานก่อนนี่เนาะ นิเคอิบ่ายตัวเด่นก็คือ9กับ8ตัวรองก็คือ0กับ7 90 91 93 95 96 97 99 80 81 82 85 86 88 00 02 04 06 08 09 70 71 73 75 79 086 701 971 579 VIP ตัวเด่นก็คือ3กับ1 0กับ2ไป0กับ5ตัวรองนะคะ30 31 33 35 36 37 38 10 11 15 16 18 00 01 03 04 06 07 50 51 52 55 56 58 3ตัวก็285 251 815 513 360ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเฮงๆปังๆเน้อ เราทำคลิปขึ้นมาก็สงสารเพื่อนๆทุกคนเนาะบางคน เล่นลูดทั้งวันก็ไม่ถูกเลย เงินทองมันหายากเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชรพารวยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ เฮงๆปังๆเน้อ ถูกเช้าแล้ว เช้าทั้งนิเคอิธรรมดา VIP เหมือนวันก่อนนี่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ